มาเทียบเป็นเงินดอล
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องดาวสาวบ้านสวนอีกแล้วจ้า อาหารแลงมื้อนี้มีเมนูพิเศษ พากันกินหมูกระทะ หมูกระทะ พ่อน้องใบเตยเป็นคนเลี้ยง พ่อน้องใบเตยมาแต่ไทย มาแต่เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย ในฮอบจักปี
แต่เมื่อกี้มึงเห็น
ฮอบปีเดียว ของปีกาย
ปีเดียว ปีกายนี่ก็มา พ่อน้องใบเตยเลี้ยงจ้า วันนี้เด็กๆเต็มเลย
เด็กเต็ม
หมูกระทะ
เลย
หมูกระทะ
นี่ตัวนี้รุ่นนี้จะโหด
กำลังเตรียม หม้อกำลังฮ้อน
เออ มันสิเฮ็ดให้เบิ่ง มือกล้องเด้อ มือเด้อ มือนำเด้อ เดี๋ยวต้องถ่าย เดี๋ยวต้องปิดเน็ตไว้ก่อน แป๊บนึง นี่ต้องถ่ายบ่ลง ฮะ ถ่ายเป็นบ่ ฮะ ถ่ายเป็นวิดีโอ โอเค จับขากล้องเนี่ย หมุนเนี่ย แป๊บนึง
มีหยังแหน่น้องใบเตย
มือกล้อง เอาไปใส่ปลา
โอ้
ได้ขนมหมูนี่
นี่อาหารมีกุ้ง เนื้อหมู แล้วก็ปลาหมึก ปูอัด ไข่ นี่ ผัก มีบัวละพา แล้วก็ผักบุ้ง ผักเจียง
ผักหยังอันนี้
ผักขม
ผักขม ผักขมใหญ่
ผักขมใหญ่
เอาเห็ดอันนี้คือ
กะหล่ำ แล้วก็ผักกาดขาว
สีนี่เห็ดอันนี้
เห็ดใส่ตู้เย็น
โอ้ เสียของหมดเลย เห็ดจนสี
มีวุ้นเส้น
อันนี้กุ้งทะเล
นี่หม้อกำลังเดือด ผู้เด็กๆ
ไปทะเล
น้องใบเตย น้องมะนาว สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงดี
ใบตอง
ใบตองพร้อม เอาใบตอง สบายดีป้าลุง
โอ้ย อันนี้น้องใบตอง อ้ายน้องใบเตย น้องใบตองทรงผมอะนะ
โอ้โห
คุณยาย คุณยายกระทะกินหมูกระทะ
คุณยายก็ดีกินหมูกระทะ
เด็กๆ
เป็นไงตากล้องทางน่ะ อ้าว อย่าบังตากล้อง หัวใหญ่เป็นตากล้องไง
นี่
เออ โอเค
นี่โสมหน้าพ่อน้องใบเตย
โอ้ หวัดดี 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 หวัดดีเอฟซีน้องดาว ในครบรอบ 1 ปี
มายามลูก ยามพ่อ ยามแม่ ยามบ้าน
มาเยี่ยมบ้าน วันนี้เราก็จะมีเมนูเด็ดๆนะครับ
เออ สุกแล้ว เอาหนู เอา
มัน เอาหมู่เขาได้ เขา
เอาสองโตเลยพอลูก
เลยเนี่ยว่ามันบ่แม่นของ
คีบเป็นบ่ลูก ว้า หมูไหม้แล้วจ้า
เดือนละแสน 200,000 บาท
โทษ
ไฟแฮงโพด
เจ้าเฮ็ดรุ่นละงานครับ เอาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดไปเรื่อย
บ่ทันมานั่น
ชูบ
น้ำมันเค็ม
เค็มบ่
บ้านเราก็ไปเปิดบัญชีเลยเด้อมัน
แซ่บบ่คุณพ่อ คุณพ่อกินหยัง กินก้อยกุ้งดิบ
กินแนว
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
โตโน่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
300 เหรียญแหละ เราก็
สวัสดีทั้งดียูเซอร์นะครับผม สวัสดีที่เมืองลาวเด้อ ตอนนี้
เบิ่ง พ่อครูว่าร้านนี้
แซ่บๆ จ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
ก่อน ปกร้าน
ครับ สวัสดี
โอ้ บ่แม่นตีเสิกพี่น้องเอ้ย เลวกัน อิ่มแล้วบ่เด็กๆ
ได้แล้ว เอาแล้วแม่นั่นไง กินแล้วนั่นแหละ
ผู้ย่างยังบ่ได้กิน
กินกับไผ
คุณพ่อ คุณแม่ก็อยู่ไกลหมู่แท้ แซ่บบ่ ผู้คุณพ่อมีของแก้มพร้อม บาด เอ้า สมัคร แซ่บบ่อิง แซ่บหรือบ่แซ่บ บาด นั่งเหยียดขาใส่จนบ่ปาก จักแซ่บบ่แซ่บจนบ่ปาก
แซ่บแฮง
กินนั่นแหละมันยังนั่น แน่ กินน้ำ
นี่
ได้แล้วนะ
คนย่างเขาก็สิได้กินพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อ
อยู่ไส
นี่จ้า
สุกแล้ว
สุกแล้วลูก สุกแล้ว
เด้อ
เอาแบบปลาหมึก
ปลาหมึกปิ้ง
กิ
นปูอัดปะ
มันก็แล้วแต่อารมณ์
กินนำกันเด้อจ้า
ยากเวียกยากงาน แซ่บๆ อยู่ไสกะ
ปูอัด ปูอัด
ต้องมีสมาธิ ตามสไตล์
ฮ้อน
คอนตอกคอนเทนต์นั่นนู่นนี่ การงงการงาน เฮาบ่ได้ บ่ได้
โอเคละที่
เฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปแบบว่าทำกับข้าวกับน้ำ
นี่ ใบเตย เนื้อหมู
หมูบ่
หมูหมักเอง หมูสดซื้อมาจากตลาด เอามาหมักเอง
ลุงเฮิงคน
หยอกกัน บ่จักหยอก
แซ่บ อร่อย
ห
หมูสามชั้น
น้องใบเตยเดินเบา
ๆ นี่ วุ้นเส้น วุ้นเส้น
อีกหนึ่งเหรอ เอา หมูสามชั้น ให้มันเย็นก่อนลูก แล้วเดี๋ยวมันเย็นเจ้าจุ่มลงน้ำ ซุปมันน่ะ
น้องใบเตยมือกล้องอิ่มเป็นที่เรียบร้อย
อิ่มหรือบ่ล่ะเตย โอ้ มัวแต่ถ่ายรูปด้วยบ่
นี่เลย
เดี๋ยวสิเอาไว้ให้ดอก ไปกินมื้อเช้า ใบตองกินแม่ผักนี่ กินแต่ต่อน
พูด
นั่นน่ะ หัวกุ้ง ใบตองกินหลายกว่าหมู่
เจ้าอยากเอาหยังลูก
เอาเนี่ย
ใครกินหลายจ่ายเงินมา
เดี๋ยวพ่อเอาให้ใหม่ พ่อเอาให้ใหม่
มันแบบบุฟเฟ่ต์เหรอ
กินแล้วเก็บตังค์นะจ๊ะ
กินไม่หมดนะนี่ ถ้วยนี่ ครึ่งถ้วยหนึ่ง
กินแต่ต่อนไม่กินผักเลย
กินผักเยอะแล้วจะขับถ่ายง่าย อ้าว ตอนนี้หม้อเกลี้ยงเลย
เบิดเป็นที่เรียบร้อย ยังแต่หม้อเปล่า
อิ่มอย่างแฮงเลยนี่ อากับหลาน บ่มีไผยอมไผนี่ นี่หลาน
เบิดจักถ้วย
เออ ใบตองอันนี้ ใบตองก็บ่ยอม มาสู้ แซ่บอย่างนัวเลย
แสดงว่าหิวมาแต่เหิงนี่
เออ สงสัยอันนั้นอดมาแต่เหิงนั่นแหละ เบิ่งทรง มื้อนี้เอาเต็มที่ เอา กินให้อิ่ม เออ
เอ้า
อยากมาแต่ดน
อยากมาแต่ดนแล้วนี่
บ่ยากตั้งกันบาดนี้ บ่ยากกันลูก บ่ยากกัน
ของกินแซ่บขึ้นกับผู้มักเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้อู้ตามใจผู้นอนเพิ่นว่า
มานั่ง
อิ่มเป็นที่เรียบร้อย
เหลือตัวนี้
ยังแต่ปูอัดกับผัก
ปูอัดกับผัก
แม่อยากเมือ
ผักยังเหลือหมดเต็มซึ้งเลย
อยากเมือไวแท้บาดนี้
โอเค
โอเค พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ดาวด้วย
โอเค น้องใบเตย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ โอเค